เมจ๋า เมจ๋า ขอบคุณก่อน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเมจ๋า เยี่ยมขอบคุณคุณอานะครับ อ่ะเอาไปด้วย เก็บเอาไปกิน ที่ ฮามี โอ้โหเอาเยอะจัดเลย ไป อือหือ ขอบคุณคุณอานะครับ อาเล็กจากปทุมนะครับ อือหือ <laughs> วันนี้มีหญ้า อ่อนกินด้วย ครับคืนนี้ ขอบคุณยัง มีจ้า โมมี ขอบคุณคุณอายัง ขอบคุณแล้วน้องเมย์โอเคครับขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว ขอบคุณนะครับคุณอานะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ กินให้อร่อยนะเมย์ ขอบคุณนะครับ